พอตอนเช้าก็บอกว่าตื่นไม่ไหว ไม่โอเค ย้ายมาเรียนบ่ายก็บอกแดดร้อน มันจะเรียนเวลาไหนอะ
ก็อาจารย์ก็สอนเวลาอื่นสิครับ เวลาไหนก็ได้ครับ
เวลาอื่นเวลาไหนก็ได้
เวลาอื่นที่ไม่เอาตอนเช้าครับ
แล้วก็ไม่ต้องตอนบ่ายด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เวลาไหนอะไม่เช้าไม่บ่าย อ้า นึกออกแล้ว
หนมแอบกินอะไรอะ
เบาๆสิเดี๋ยวอาจารย์ก็เห็นหรอก
เคี้ยวอะไรอะหมากเหรอ
เห็นยายเขาเคี้ยวดีแล้วมันดูน่าอร่อยก็เลยอยากเอามาลองบ้างแกจะบ้าเหรอก็เนี่ยลูกอมครูเพ็ญศรีกลิ่นนมชีสทั้งอร่อยหอมฟินเคี้ยวมันแถมยังวิตามินดีสูง ด้วยนะ
สูงไปวิตามินดีหรือเสาธงเนี่ยเฮ้ยกลิ่นนมชีสที่ฉันเห็นมาสักพักแล้วนะมันเป็น limited
limited
ว่าแต่หาซื้อได้ที่ไหนอะเซเว่นเหมือนเดิมปะ
เซเว่นทุกสาขาเหมือนเดิมเลยจ้ะ
แต่ตอนนี้ฉันขอกินสักเม็ดก่อนได้ปะอยากเอาไว้เคี้ยวเป็นเพลินระหว่างเรียน
เอาไปทั้งซองเลยจ้ะ
ขอบใจนะจ๊ะจะเคี้ยวให้น้ำหมากกระเด็นเอ้ยน้ำลายกระเด็นบ้าบอลูกอมนะไม่ใช่หมาก
โอ้ย
โอ้ย
โคตรง่วง
สวัสดีค่ะอาจารย์
อาจารย์มาเช้ายังเลย
จะหมดคาบแล้วค่ะ
จริงไหมเนี่ย
ครูจะย้ายห้องแล้วค่ะรู้ตัวไหมคะว่ามาสายกันน่ะ
รู้ครับ
อ้าวทำไมมาสายล่ะ
ตื่นสายอะครับอาจารย์
นอกจากตื่นสายแล้วมีอะไรอีกคะอย่าบอกนะคะว่ารถติดมันอ้างไม่ได้แล้วเพราะว่าหอพักพวกเธออยู่หลังตึกนี่เองมันเป็นอะไรทำไมถึงมาสาย
มันเช้าไปครับครูมันเช้าไปเข้าใจป่ะมันเช้าไป
ที่ ครูชอบมากเลยคนที่ตอบคำถามครูได้ชัดเจนแบบนี้เอางี้แล้วกันนะเรามาหาวิธีดีกว่าไม่งั้นมันจะไม่จบเอานะลูกนะทุกคนต้องเปลี่ยน section ใหม่ไม่เอาเช้างั้นเรียนบ่ายดีไหมเอา
ดีเลยครับ
ดีครับ
พอดีว่าผมนี่ไม่ไม่ชอบตื่นเช้าเลยครับอาจารย์
โอเคงั้นพวกเราคาบหน้าเรียนตอนบ่ายนะลูกนะ
ครับ
โอ้ อืม
เอออาจารย์สวัสดีครับ
รู้เลยครับรู้เลยครับอาจารย์
ร้อนไหม
โอ้ พอเรียนตอนเช้าก็หาวอดวอดพอเปลี่ยนมาเรียนตอนบ่ายก็ยังสายเหมือนเดิมทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่ามาสายอีกแล้วค่ะ
รู้ครับ
รู้ครับ
อ้าวแล้วรู้แล้วยังไม่มาสายล่ะคะเนี่ย
ก็ผมเนี่ยครับต้องรอไอ้พลอยกับก้อยเนี่ยทาครีมกันแดดนะครับ
ทาครีม
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนนะมันทาครีมกันแดดมันทาอะไรมันควักไส้ควักพุงออกมาทาทำไมต้องสายอ่ะ
อาจารย์ค่ะแดดมันแรงมากเลยนะคะเรียนตอนบ่ายเดินมาหน้าหนูจะไหม้ผิวจะไหม้มันต้องทาเดี๋ยวมันมันเกร็งผิวค่ะ
ใช่ค่ะอาจารย์อาจารย์มีแบบเวลาเรียนเวลาอื่นไหมคะที่มันไม่ต้องเจอแดดแรงๆอย่างเงี้ยค่ะ
จริงแสบค่ะอาจารย์
ใช่ค่ะอาจารย์
หัวจะปวดนะพวกเธอนะ พอตอนเช้าก็บอกว่าตื่นไม่ไหว ไม่โอเค ย้ายมาเรียนบ่ายก็บอกแดดร้อนมันจะเรียนเวลาไหนอะ
ก็อาจารย์ก็สอนเวลาอื่นสิครับ เวลาไหนก็ได้ครับ
เวลาอื่นเวลาไหนก็ได้
เวลาอื่นที่ไม่เอาตอนเช้าครับ
แล้วก็ไม่ต้องตอนบ่ายด้วยครับ
ใช่ค่ะ
เวลาไหนอะไม่เช้าไม่บ่าย อ้า นึกออกแล้ว เอาละค่ะ สำหรับวิชาของวันนี้คือ
เอออาจารย์ครับ คือเราจะเรียนกันแบบนี้จริงๆเหรอครับอาจารย์
เอ้าก็ใช่ไง นี่พอเรียนตอนเช้ามาสายบอกไม่อยากตื่นไม่ชอบตื่น พอย้ายมาเรียนตอนบ่ายก็แดดมันร้อนต้องทาครีมก็เลยมาสายก็เหลือเวลานี้นี่แหละตอนค่ำแหละใช่ไหมนะนิกกี้
โอ้ครูครับผมบอกว่าไม่อยากเรียนตอนเช้าไม่อยากเรียนตอนบ่ายครูพาไปเรียนตอนกลางคืนนี่แหละครับ
ก็ใช่ไง
แล้วทำไมต้องพามาเรียนที่ที่ยุงกัดแบบนี้ด้วยครับอาจารย์
นายเติ้ลทุกคนคะ ครูก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้แต่เราจะไปเรียนในมหาลัยได้ยังไงเพราะว่ามหาลัยเขาก็ปิดแล้วไงคะ
โอ้รู้อย่างเงี้ยไม่น่าบ่นไม่น่าเรื่องเยอะเลยอะเรียนที่ห้องดีๆเฮ้ยไม่ต้องมาถ้ายุงกัดอย่างเงี้ย
อุ้ย
โดนไหม
โดน
โดนยุงไหม
โดนตบ
ไอ
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า